ครับ ผม กับสวัสดีครับพี่น้องพี่น้องทุกท่านทุกที่ทุกทางผู้อยู่ไกลอยู่ไกล แฟนคลับหรือ เพื่อนๆที่ เขามา เยี่ยมเยียนครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านที่เขามารับชมช่อง คนรักเกษตรครับสวนพิรมไพรขอรายงานตัวครับพี่น้องกับสวัสดี ทุกท่านทุกที่ เขามาเบิ่งแง่งเยี่ยมชมครับเปิดกำลังแรงใจ ให้เฮาเดินหน้าต่อไปเลยครับ ครับมีสิ่งใดดีๆเฮาก็สินำพาพี่น้อง ครับผมอันใดที่มีประโยชน์และสาระสามารถ เฮ็ดให้ เฮาเป็นแบบอย่าง รับชมเป็นแบบอย่างครับพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ สามารถไปประกอบอาชีพได้ครับ ทุกคนทำได้ครับพี่น้อง น้องนงลูกหลาน ยายอายน้องนงหรือว่า พ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ทุกท่านครับทุกท่านที่อยู่ไกลอยู่ไกลครับทุก สารทิศ อยู่ ทั่วถึงกันทุกทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็นำเสนอให้พี่น้อง เบิ่ง อ่า ครับสิ่งใดที่ ที่เฮ็ดให้เฮา ยืนหยัดได้ประกอบอาชีพของเฮาให้ อุดมสมบูรณ์ครับ คนรักเกษตร ก็เข้ามาเบิ่งแย่งครับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนทุกที่หรือน้องใหม่หรือเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ยินดีตอบโจทย์หรือตอบต้อนรับทุกท่านทุกคน เข้ามา เป็นเพื่อนเป็นฝูง ครับผมก็จะได้นำเบิงนำแง่งทุกท่านครับซาเนี่ยก็จะว่ากันนะครับเด้อ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามา ติดตามเบิ่งแง่งเยี่ยมชม ก็สิได้นำไปเบิ่งไปแง่งพี่น้องเพื่อนเพื่อนทุกคนคือกันครับ ก็ขอให้ ทุกคนทุกท่าน มีกำลังใจสู่ต่อครับสู่งาน การงานเฮาทุกคนทุกท่านพื้นเกินคำมาวิถีชีวิต แตกต่างกันไป ทุกชนชั้นครับก็ ดำรงชีพโดยการ หา เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงชีพ ครับทุกสิ่งทุกอย่างเฮากะ ขอนำพา ให้พี่ให้น้องเพราะว่าผมเฮ็ด สวนเกษตรผมเฮ็ดสวนของผมเองครับพอได้นำเสนอที่อื่นครับก็ได้นำเสนอ ภาคปฏิบัติของเฮาที่ได้ เฮ็ดมา ตั้งแต่ เริ่มลงมาเฮ็ดครับเป็นเวลา สองปีกว่า สิเข้าสามปีเฮากะ มี การเคลื่อนไหว คือภาคปฏิบัติครับพี่น้อง ภาคปฏิบัติเฮาก็สามารถ ผู้ที่ลงมาเฮ็ดใหม่ ก็หลายท่านหลายคนก็ได้ว่าสิเริ่มจุดสิเริ่มแบบใดเริ่มเริ่มต้นแบบใด สิลงมา วางแผนยังบ่ถูกว่าซั่น ทุกท่านทุกคน ก็สับสนครับการเฮ็ดเกษตรบางคนก็ หาประสบการณ์ครับหาเก็บความรู้จาก ผู้มีประสบการณ์มาก่อนคือยังผู้เฮ็ดผู้เฮาเฮ็ดประสบความสำเร็จแล้ว ก็อยากได้ความรู้จาก อ่าเพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนหรืออ้ายชาย ผมสำหรับผม ก็พร้อมให้ คำปรึกษา ให้น้องให้นุ่งให้ลูกให้หลาน หรือผู้สิลงมือเฮ็ดเกษตรก็ขอให้เข้ามารับชมครับช่องทาง พาพี่พาน้องเข้ามา อ่าเข้ามาเบิ่งมาแย่งครับก็สิมี หลายหลายอย่างเฮาก็ปลูก ซ้ำๆกันไปครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาอยู่นำกันได้ครับพี่น้องอ่าจะเป็นสมุนไพรจะเป็น ของอยู่ของกินพืชไม้พันธุ์ไม้เฮาก็ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ หามาเฮ็ดครับหามาลงมือหามาทำอ่าปลูกลงไปเลยครับพี่น้องปลูกลงไปเลย ถึงว่าเฮา อ่าบ่มีทุนมีฮอนหลายเฮาก็เฮ็ดได้ครับ อ่าค่อยค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปครับทุกการเคลื่อนไหว ของคนเฮา บ่พร้อมเสมอไปครับบ่พร้อมเสมอไปพี่น้องบ่แม่นว่าเฮาสิมีเงิน อ่าถุงเงินถังมาลงทุนเทีเดียวหรอกครับก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆ อ่าก่อนสิได้ฮอดจุดนี้พี่น้องก่อนสิได้มาฮอดจุดนี้ก็มี อ่าค่อยเฮ็ดค่อยทำ ค่อยค่อยหาครับ ก็คือ อ่าเฮาสิคิด ที่แรกสับสนครับสับสนเพราะว่าการลงทุนเฮ็ดอ่าสิลงมาเฮ็ดที่แรก ก็ มองไปข้างหน้าก็มีตั้งแต่แนวสิได้ลงทุน ครับก็เลย ผมก็เลยมาคิดเป็นข้อตั้งครับแยกแยะเพราะว่าอ่าเฮาสิลงทุนที่เพิ่มทีเดียว อ่ามันเป็นไปบ่ได้ครับพี่น้องเฮาก็ค่อย หาเขามาใส่ครับค่อยปลูกค่อยทีละต้นสองต้นสามต้นไปครับพี่น้อง เพื่อนๆ อ่าเฮาก็ปลูกไปครับสำหรับแหล่งน้ำเฮาบ่ทันมี เฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำครับค่อยค่อยทำไปค่อยเฮ็ดค่อยทำค่อยเฮ็ดค่อยหา ครับก็สิค่อยดีขึ้นครับพี่น้องก็ปลูก ไปจังซี่แหละครับเพราะว่าของผมผมได้วางแผนไว้แล้ว ก็ฝากพี่ฝากน้อง เข้ามา <coughs> รับชมครับรับชมก็ขอให้ อ่าเป็นข้อสรุปหรือข้อคิดที่ดีครับที่ดีขอให้ทุกท่านทุกคน อ่าเข้ามาเบิ่ง การเฮ็ดการทำผมก็สิได้นำเอาประโยชน์หรืออ่าความรู้หรือการเฮ็ดการทำการประสบการณ์กับส่วนตัวผม ก็สิได้นำให้พี่ให้น้อง เป็นความรู้ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮ็ด อ่าเป็นไปมาแบบใด สู่มาแบบใด ครับบางท่านบางคนเพิ่นก็เว้าไปว่าการเฮ็ดเกษตร อ่า เพิ่นบ่อธิบายหลายคนบ่อธิบายที่ไปที่มาของสาเหตุและเหตุผล การที่ลงมาเฮ็ดมาทำ เห็นภาพสวยหรูดูดีและสวยงาม ก็เฮ็ดถึงจุดนี้ครับเพราะว่าที่จริงแล้ว ส่วนต่างที่ลงมาเฮ็ดมาทำ อ่าลำบากมาก อ่ามากมากแสนครับพี่น้องลำบากลำลำบากมากอีหลี อ่าก็ขอบอกไว้ก่อนก็ขอให้ เป็นข้อคิด คือการลำบากลำบากแบบใดคือหนึ่ง อ่าเฮามาลงมาเฮ็ดเกษตรเฮาสละเสียเวลาสละเวลาทุกสิ่งทุกอย่างลงมาเฮ็ด อ่าสวนเกษตร ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องอยู่สิอยู่ได้บ่ อ่าโดยการดำรงชีพเฮาปลูกเฮา อ่าปลูกพืช ทุกสิ่งทุกอย่างลงแล้ว เขาก็บ่ได้เป็นหมากเป็นผลมื้อหนึ่งสองมื้อหรือเดือนหนึ่งสองเดือนครับพี่น้อง นี่แหละครับคือเป็นปัญหาบางท่านก็สิมองบ่เห็นจุดนี้ก็สิคิดบ่ออก ก็ผมก็เลยสิให้ข้อคิดเพราะว่า อ่าจุดประเด็น จุดเริ่มต้นที่ลงมาเฮ็ดเกษตร เฮาต้องคิดข้อนี้ครับเฮาต้องคิดข้อนี้เฮาต้องวางแผนอ่าเฮาต้องวางแผนลูกหลานก็คือการงานมีการมีงานมีหน้าที่การงานก็ขอให้ ท่าน อ่าเฮ็ดต่อไป หรือสำหรับผู้เฮ็ดงานข้าราชการมีเงินดอกเงินเดือนก็อย่าลาออกครับอย่าลาออกก็เฮ็ด อ่า หาเวลาว่างหาเวลาว่างๆมาเฮ็ด ครับมาเฮ็ดถิ่มไว้ <coughs> ไม่ถิ่มไว้เพราะว่าเฮาก็ต้องหาทางอื่นครับเป็นการ เงินทุนหมุนเวียน เงินสำรองครับบอกไงคือเงินทุนสำรองเฮาก็ต้องบ่ให้ขาดครับพี่น้องปากท้องเฮาก็มีครับพี่น้อง อ่าปากท้องเป็นสิ่งที่ดำรงชีพเป็นสิ่งที่สำคัญเฮาลงทุนเฮ็ดสวนเกษตร ก็คอยเฮ็ดคอยทำก็จริงอยู่ครับแต่ว่า อ่ามันก็มีหลายอย่างเฮาได้ลงมือไปแล้ว ก็ ประสบเจอปัญหา อ่ามากล้น ที่เฮาต้องได้แก้ไข ในหัวในสวนเฮาปลูกลงไปแล้ว อ่าเฮ็ดไปแล้ว ก็เฮ็ดไปตลอด อ่าเฮ็ดแบบนี้เฮาลงมาแบบนี้อันนั้นก็ขาดอันนี้ก็บ่พอครับเพื่อนๆ อ่าขาดเขิน อยากปลูกอันนั้นอยากปลูกอันนี้แต่ที่จริงแล้วผมอยากให้พี่ให้น้องพิจารณา ให้ค่อยปลูกค่อยฝังค่อยเฮ็ดค่อยทำค่อยเปลี่ยนค่อยไปครับพี่น้อง อ่าทดเวลา อ่าทดการใส่ใจไว้เถอะ บำรุงรักษาหรือซื้ออยู่ซื้อกินเป็นทุนหมุนเวียนก่อนพี่น้องเป็นทุนหมุนเวียนเฮาก่อน อ่าเฮาจะลงทุนเทีเดียวครับเพราะว่าการเวลาสองปีสามปี มันเป็นเวลาที่โดนนานครับเทียมต้นไม้พันพันไม้เฮา สิเป็นหมากเป็นผล ก็จนว่าปานนี้ครับพี่น้องอ่าออกต้นออกหมากแน่ออกบ่ออกหมากแน่ ก็เป็นน้ำอ่าอายุไขของเขาเฮาบางต้นบางหยังเฮาก็ปลูกลงไป อ่าคนละเทื่อคนละช่วงเวลาพี่น้องหรือพืชผักพืชไม้ ชนิดคนละชนิด เขาบ่ออกหมากออกผลพร้อมกันเด้ครับ อ่าเป็น แต่ละช่วงครับพี่น้อง เฮาก็คอยเฮ็ดคอยหาเขามาใส่ อ่าฝากทุกท่าน มารับชมเป็นข้อคิดพิจารณาเอาครับ อ่าเพราะว่าการลงมือทำก็คือคำตอบไปจริงอยู่ครับแต่ว่า ทุกสิ่งทุกประการของ การดำรงชีพ ของคนเฮา อ่าเป็นสิ่งที่ อ่ายิ่งใหญ่ครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เหตุผลที่ทุกท่านหรือผู้ที่ได้เพิ่นได้มาเฮ็ดมาทำเฮ็ดเป็นภาคเกษตรคือของผมแล้วคือส่วนตัวผมแล้ว ที่ได้ สะดุดหยุดไปเศร้าไปก็หลายเป็นหยังคือวางสั้นพี่น้องคือเหตุผลผมสิเว้าอธิบายครับ อ่าเหตุผลก็คือการ อ่าวางแผน บ่คือเฮาคิดไว้ครับพี่น้องบ่คือเฮาคิดไว้เพราะว่าเฮาลงทุนไปแล้ว อ่าเที่ยวเดียว อ่าเม็ดเงินหมดครับพี่น้องการสำรองใส่ใจอยู่อยู่อ่าดำรงชีพ ไปมือๆก็ได้สะดุดพลาดพลั้ง นี่แหละครับคือปัญหา อ่าปัญหาอันยิ่งใหญ่ของคนที่ได้หยุดได้สะดุดไป อ่าบ่มีที่ไปที่มาครับบ่มีเงินทุนสำรองที่มาใส่จ่ายในครอบครัวซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้อง อยากให้พี่น้องเลย อ่าบอกให้พี่น้องเป็นข้อคิดข้อนี้ครับ อ่าก่อนที่เฮ็ดที่ทำก็ขอให้ท่าน อ่าดูพิจารณาด้วยความพิจารณาเอาครับรับชม อ่าส่วนต่างบางท่านบางที่หรือ อ่าเฮ็ดเกษตรมีหลายรูปแบบครับมีหลายอันหลายอย่าง เกษตร คำว่าเกษตรนี่มีหยังแหน่เกษตรเชิงเดี่ยวเกษตรผสมผสานเกษตร อ่าแบบ คนรวยหรือเกษตรแบบพอเพียงคนจนคือเฮาเกษตรแบบคนจนเฮาก็เฮ็ดแบบ อ่าถูๆไถๆไปครับอ่าสู้ไป อ่าขายอันนี้ได้เฮาก็ต่อยอดไปขายอันนั้นได้เฮาก็ต่อยอดไป นี่แหละครับบ่คือมันสิแตกต่างกันครับเกษตรคนรวยเพิ่นเกษตรคนรวยคือเพิ่นเฮ็ดแบบ อ่าบ่เงินเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ อืดได้ยากครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ลำบากคือเฮา อ่าปลูกฝังต้นไม้พืชไม้ไว้แล้ว อ่าไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน ก็เป็น อ่าเพิ่นก็เฮ็ดแบบบ่ได้ อ่ายุ่งยาก บอกง่ายๆครับเพิ่นก็เฮ็ดแบบบ่ได้ยุ่งยากบ่ได้ลงทุน อ่าบ่ได้คิดน้ำทุนน้ำร้อนสำรองคือเฮาแต่เฮาเกษตรคนจนครับ อ่าสำหรับส่วนต่างกับผมก็คือคนอุดรพิกัดตั้งอยู่ อ่า แนะนำบอกพี่บอกน้องครับสำหรับท่านใดที่เขามาเยี่ยมยามที่เขามา แวะเยี่ยมชมครับเป็นศูนย์เรียนรู้ครับพี่น้องเป็นศูนย์เรียนรู้ อ่าที่ พิกัดก็ตั้งอยู่บ้านดุนเราไซทอง อ่าจำไว้นะครับบ้านดุนเราไซทองหมู่ที่สิบเจ็ด ตำบลจำปีอำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ครับพี่น้องเพื่อนฝูงทุกท่านผู้อยู่ไกลอยู่ไกล อยากเข้ามาศึกษาเรียนรู้หรือ น้องนุ่งลูกหลานนักศึกษา คณะพวกผู้หรือข้าราชการทุกท่านทุกคนทุกหน่วยงานทุกองค์กร ยินดีต้อนรับต้อนรับทุกท่านทุกคน ทุกหน่วยงานที่เขามาเยี่ยมชมทาง สวนของเฮาครับสวนพิบ้านสวนพิรมไพร ครับผม กับพิกัดกับอยู่คือผมแจ้งไปให้พี่น้องเบิ้งให้พี่น้องฟัง ก็หมายเลขโทรศัพท์ผมก็สิได้ อ่าลงใต้คลิปแล้วครับเด้อฝากให้พี่น้องเข้ามา พิจารณาเบิ้ง สำหรับ ที่เราเห็นอยู่นี่ก็เป็นซุ้ม หรือเป็นโรงเรือน ของพืชไม้พันธุ์ไม้เฮาครับเพราะว่าช่วงนี้นะนี่ก็ได้ระบายออกไปแล้วระบายออกไป หมดแล้วครับก็สิได้ รอฝนหมดก็จังสิได้เอาเขามาเฮ็ดใหม่เดี๋ยวเป็นพืชผักพันธุ์ผักพืชไม้พันธุ์ไม้ที่เฮาตัดตอนนี้ในหัวในสวนอาสิเป็น หาบกิ่งเสียบยอด ก็สิให้พี่ให้น้อง จังสิขอมาสุมไว้มีคือเก่าครับเพราะว่าช่วงนี้ เฮาก็ได้ทยอยออกครับจำหน่ายแบ่งปันพี่น้องออกไปผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเพิ่นก็ได้เข้ามา อ่า อุดหนุนจุนเจือเฮา อ่าแล้วนี่แหละครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์มากล้นที่เฮาสามารถแบ่งปันให้พี่น้องเฮาเฮ็ดได้ อ่าเฮาเฮ็ดได้เฮาเฮ็ดต่อไปเฮาก็มีประสบการณ์ครับจะเป็น อ่าไม้ไผ่อ่าพันธุ์ไผ่พันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่พันธุ์บ่งบอกบ่งหวาน อ่าพันธุ์ มาไปเลี้ยงหรือสิเป็น สารพัดพืชไม้เฮาก็ต้องหาเข้ามาครับเพราะเพราะว่าเฮาเฮ็ดเกษตร เฮ็ดเกษตรเฮาต้องเฮ็ดให้ยืนหยัดอยู่ได้ครับพี่น้องเพื่อนฝูง เฮาเฮ็ดเกษตรส่วนต่างของเฮาทุก บริบท ทุกการเฮ็ดการทำ เจอปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ค่อยแก้ไขไปครับ บ่มีแนวใดสิราบรื่นไปเสมอครับพี่น้องทุกปัญหาทุก การเฮ็ดการทำเพื่อที่ได้เงินขึ้นมาได้เงินบาทเงินเบี้ยก็บ่แม่นเรื่องง่ายครับพี่น้องเพื่อนฝูงเฮาก็ เบิ่งเป็นข้อคิดเบิ่งเป็นข้อแตกต่าง สำหรับการเฮ็ดการทำเฮาก็เฮ็ดให้ เป็นระบบระเบียบครับพี่น้องเป็นระบบระเบียบให้ เบิ่งดีดูดีครับ นี่แหละครับสวนเฮาเฮาก็สิค่อยปรับปรุง แก้ไข ปรับเปลี่ยนไปครับ พัฒนา ให้เปลี่ยนแบบอย่างของชุมชนหรือคนทั่วไป ต่อไป มีผู้สิเฮ็ดสิทำ มีผู้อยาก ปฏิบัติเป็นการดำรงชีพไปให้อยู่ยืนหยัดอยู่ได้ให้มั่งคั่งและมั่นคง ต่อไป คือบอกง่ายๆเฮาก็อยู่ยืนหยัดได้แบบบ่ได้ไป ใช้ชีวิตสัญจรแล้วครับพี่น้องก็มีอยู่มีกินมีค้ามีขาย มีรายได้ เงินบาทเงินเบี้ยเฮาก็สะสม เก็บออม ขายได้เฮาก็ ไปต่อยอดครับ หามาใส่เติมเข้าไปครับพี่น้องนี่แหละครับ ส่วนที่ผมอยากให้ น้องนุ่งลูกหลานหรือพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเขามาเบิ่งเป็น ช่องทางเป็นแนวทางหรือภาคปฏิบัติต่อไป สำหรับน้องสาผมก็สิ ปล่อยปูปล่อยปลาครับสิ่งใดสัตว์มีชีวิตที่สามารถสิมา เลี้ยงทดชดเชยเป็นการได้ได้เสริมเสริมเฮาเฮาก็เฮ็ดไปครับปูปลาหน้าน้องเฮาก็ปล่อยไปสารพัดอย่าง บ่ให้ขาดให้เขินครับ นี่แหละครับพี่น้องทุกท่านทุกคน ข่าตะไคร้เฮาก็ปลูกไปครับ ปลูก ทุกอย่างที่กินได้ครับพี่น้องเฮาปลูกลงไปเลยครับเฮาปลูกลงไปเฮ็ดลงไปครับพี่น้องเพื่อนฝูง สำหรับ ชาวเกษตรเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เฮ็ดเกษตรก็ ขอให้ทุกท่าน เอาประสบการณ์และความรู้ มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลาน ครับผม ก็เป็นพระคุณ อย่างสูงที่ท่านทุกคนทุกท่าน ให้ ข้อคิดและให้ความรู้แก่พี่แก่น้องการปลูกแบบใด การปลูกผักแบบใดหน้านี้รักษาแบบใด เฮาจังสิมีของขาของขาย ก็สามารถให้ความรู้ กับลูกกับหลานกับพี่กับน้องเพราะว่าผักหน้านี้ รักษายากครับ เฮาปลูกได้เฮ็ดได้ เป็นราคาเป็นค่าครับช่วงนี้นะนี่หน้าฝนฤดูกาลของ การเฮ็ดยากคือปลูกผักครับบ่คือช่วงหน้าหนาว ทุกท่านทุกคนก็คือสิ เข้าใจครับพี่น้อง ก็เฮาก็ สามารถ ต่อไป หรือเดี๋ยวนี้กำลัง สะสม สะสมพืชไม้พันธุ์ไม้ครับพี่น้อง กำลังสะสมเพื่อสิเอาเขามาในโรงเรือน เพื่อให้เขาแข็งแรงเขาก็จะคอยสิจำหน่ายทยอยจำหน่ายออกไป ครับสำหรับ การ มี ความคิดความอ่านหรือการที่มีใจ อยากเข้ามามีส่วนร่วมอยากเฮ็ดอยากทำเป็นภาคเกษตรครับมีความ สามารถเฮ็ดได้ทุกคนทุกท่านครับอย่ามองข้ามตัวเองครับ เพื่อนๆอย่ามองข้ามตัวเองว่าเฮ็ดบ่ได้ขอให้ทุกท่านมีใจจริงแท้ รับรองว่าประสบความสำเร็จครับพี่น้องประสบความสำเร็จ เฮา คิดว่า เฮ็ดจั่งใดเฮาสิดีเฮ็ดจั่งใดเฮาสิมี อยู่มีกินครับกินบ่เบิดดอกพี่น้องเฮ็ดจั่งใดก็ได้ค้าได้ขายครับสุดท้าย ด้วยใจครับ ด้วยความดีความงามด้วยความสู้ความมานะความขยันอดทน สุดแต่สุดแท้แต่ ใจของเฮาครับที่มีความต่อสู้เงินทองบ่อยู่ไกลครับเงินทองอยู่ไกลเฮาพี่น้อง อยู่กับเฮาครับพี่น้องบ่อยู่ไกล มีแต่เฮาสิหา คิดออกบ่หาเขาคิดออกหรือหาเห็นบ่ เฮาบ่ต้องจำเป็น อิหยังมากมายที่สิเฮาสิได้ ไปหาแบบ ความลำบากครับแม่นเฮาเมื่อยเฮาล้าเฮ็ดนำฮั้วนำสวนเฮาก็ มีความสุขครับตื่นขึ้นค่ำมาเห็นพืชไม้เฮาดูดีเขียวขจี สีสดงดงามเลี้ยวไปสองมือทำเฮาเฮ็ด ภาคภูมิใจครับพี่น้องเพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับนี่แหละครับตะไคร้ บักฮุ่งสายพันธุ์ใดดีเฮาก็เอามาปลูกครับที่สามารถที่เป็น ฮอลแลนด์หรือสิเป็น ส้มพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นตำขายน้ำแผงร้อยหรือน้ำแผงขายน้ำแผงน้ำตลาด เฮาก็มาปลูกครับเพื่อจำหน่าย นำส่งหรือเพิ่นมาเอากับฮั้วกับสวนเฮา ทุกอย่างทุกสิ่งเพิ่นก็ ตลาดถามหาเฮาเองครับตลาดถามหาเฮาเอง อ่าทุกมื้อนี้ ทุกการทุกอ่าบริบทการเข้าถึง ของโซเชียล อ่าสื่อสารทุกมื้อนี้สามารถดึงตลาดเข้ามาหาเฮาได้ครับพี่น้องบ่ต้องไปคิดอีหยังมากมายครับตลาดเพิ่นสรรหาทุก อย่างทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นพืชผักผลไม้กล้วยอ้อยซอยปีข่าตะไคร้ อ่าปูปลาหน้าหนอง ตลาดเพิ่นแล่นหาเฮาครับพี่น้องว่าถ้าเฮามีของให้เพิ่น นี่แหละครับ อ่าบางท่านก็ว่าคิดยากขายบ่เป็น อ่าบ่รู้จักหาขายบ่รู้จักสิไปตลาดอยากอาย อันนี้ บ่ใช่ปัญหาครับพี่น้องเพื่อนๆคนเฮ็ดเกษตร อ่าคนเฮ็ดเกษตรมีความ อ่าใฝ่ฝันแล้วก็มีจุดเป้าหมาย อ่าความกล้าทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดได้ครับ อ่าเปรียบเฮาสิไปเปรียบเทียบกับผู้เพิ่น ร่ำเพิ่นรวยผู้เพิ่นมีเงินถุงเงินถังบ่ได้ครับพี่น้องเฮา อ่าบ่มีเฮาก็ต้องสู้สู้โดยการเฮ็ดเกษตรด้วยการเฮ็ดอ่าสวน อ่าบ่ให้อึดให้อยากบ่ให้อดให้จนครับ ผสมประสานการนำพาความประสบความสำเร็จความบ่อึดบ่อยากอ่าความบ่อดบ่จน อ่าความสุขต่อไปมือข้างหน้าหรือปัจจุบันนี้ อ่าลูกหลานล้นเหลนอนาคตของเขา ก็สิมีอยู่มีกินครับถึงว่าเฮา อ่า เฮ็ดไว้ก็หลายปีหลาย เดือน ก็บ่ใช่ปัญหาครับบ่ใช่ปัญหาพี่น้อง การวันเวลา อ่าเฮาอยู่ซื่อๆก็หันใจกินอยู่ซื่อๆครับพี่น้องเพื่อนฝูงก็ขอเข้ามา เป็นกำลังแรงใจซึ่งกันและกันผมขอให้ ทุกท่าน พิจารณาการเฮ็ดการทำลงมือทำคือคำตอบภาคปฏิบัติ ทุกคน มีไฮ่มีนามีที่มีทางมี สวนมีหัวมีสวนมีไฮ่มีนาทุกคน ก็ขอให้ท่าน เขามาคิดมาอ่านมาเบิ่งมาชม ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจฝากฝังถึงพี่ถึงน้องทุกเพื่อนทุกคน น้องใหม่หรือ เพื่อนใหม่ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลชาวเกษตร นี่จากทางสวนของเฮาคนรักเกษตรสวนพิรมไพร ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่ก็ขอสุดท้ายนี้ก็ขอฝาก เพื่อนฝูงทุกคนที่เขามาเป็นกำลังแรงใจขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเฮงรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนครับ อ่าขอให้ประกอบอาชีพทุกท่านขอให้มีความสุขผาสุขไปเรื่อยไปทางหน้าครับ ขอให้กำลังใจที่ ดีงามต่อกันให้พี่ให้น้องให้เพื่อนให้ฝูง กราบขอบพระคุณมากล้นครับก็ขอเขามา เขามาหากันครับเขามา กดติดตามพี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานน้องนุ่ง ผมกสินำผ้าสิ่งใดสิ่งมีประโยชน์ถามเขามาครับถามเขามาใต้คลิป ถามเขามาเลยครับอายครูไม่ได้วิชาอายชาวนาไม่ได้กินข้าวเพิ่นพา สุภาษิตเพิ่นว่า เฮาก็เว้าให้พี่น้องฟังเฮาก็ ผู้สิเฮ็ดสิทำทุกคนทุก การ เบิ่งการแย่งการเข้าถึงการโต้ตอบด้วยความ จริงใจให้พี่ให้น้อง ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุดท้ายนี้ก็ขอ ยุติลงไว้ซ้ำนี้สักวันครับคลิปหน้าคลิปรุ่นผมก็สิได้นำเสนอให้พี่น้องเบิ่ง การเคลื่อนไหวการเฮ็ดการทำถามว่าอยู่ในนี่มีหยัง มีอันใดขาดบ่มีครับมีทุกอย่างคือผมสิสัตว์นั้นสรรหา อ่าพืชไม้พันธุ์ไม้อันใดที่ยังบ่มีผมก็สิพยายาม คัดสรรเข้ามาในหัวในสวน ครับพ่อแม่พี่น้องก็มีอะไรก็สอบถามเข้ามาครับ อ่าเข้ามาเบิ่งมาแย่งสอบถามกันได้ใต้คลิปอ่าความสุขให้มีแก่ท่านทุกคนครับขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงอ่าด้วยความเคารพพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านก็ขอให้ อ่าเข้ามาเบิ่งแย่งรับชมต่อไปครับคำคลิปนี้ก็สิต่อขอตัวทำงานก่อนครับครับหวัดดีครับขอบคุณครับ